Nak buat adik kakak kita ni pergi tengok satu uh, laporan khas
Hmm. Mhm.
uh, berkaitan tentang dengan hidup bahagia.
Hmm.
Hidup yang senang-lenang di kawasan selatan Thai kita saat ni adik kakak dak. Uh, berkaitan tentang dengan kurang ruang untuk nak membina kefahaman kepada rakyat di dalam kawasan selatan Thai kita. Lagu mana kau cerita dia adik kakak, mari kita ikuti bersama.
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอรายการ อยู่เย็นเป็นสุขณชายแดนใต้
สวัสดีค่ะ เนื่องจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่ผ่านมา กลุ่มก่อเหตุได้นำศาสนามาบิดเบือนเพื่อให้คนหลงผิด กระทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม สร้างความสูญเสีย จึงจำเป็นต้องนำหลักศาสนาที่ถูกต้อง และผู้ที่มีความรู้เป็นที่ยอมรับเข้ามาร่วมแก้ไข คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด เป็นองค์กรศาสนาในพื้นที่ที่เข้ามาลดช่องว่างสร้างความเข้าใจระหว่างภาครัฐและประชาชนค่ะ
ความร่วมมือจากหลายภาคส่วน โดยเฉพาะองค์กรศาสนา มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ได้นำมาเป็นหนึ่งในหลายข้อของนโยบายสานใจสู่สันติ เนื่องจากเหตุการณ์ความรุนแรง กลุ่มก่อเหตุได้นำศาสนามาบิดเบือน เพื่อให้คนหลงผิดทำในสิ่งที่ตรงข้าม จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องนำหลักศาสนาที่ถูกต้อง และผู้ที่มีความรู้เป็นที่ยอมรับ เข้ามาร่วมแก้ไข
องค์กรของสำนักกรรมการอิสลาม โดยการได้รับคำแนะนำการฟัตวาอะไรต่างๆผ่านจุฬาราชมนตรีต้องเอาประเด็นนี้แหละไปทำความเข้าใจวัตถุประสงค์คือจะให้เกิดความสงบไม่ให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่าง ระหว่างนะผู้นำศาสนาระหว่างชาวบ้านที่ไม่รู้อินโดนีเซียนี่เราต้องฟัง คำสอนของผู้นำศาสนาคำสอนของโต๊ะครูในพื้นที่ต่างๆ
คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดชายแดนภาคใต้ คือผู้ที่ได้รับการยอมรับศรัทธาอย่างสูง จากพี่น้องไทยมุสลิม รวมถึงอิหม่ามประจำมัสยิดแต่ละมัสยิด ทำหน้าที่เป็นองค์กรที่อยู่ระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ให้คำปรึกษากับส่วนราชการต่างๆ โดยเฉพาะประเด็นการสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม โดยจะมีประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดในแต่ละจังหวัดเป็นผู้นำองค์กร ท่านเหล่านี้มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการสะท้อนความต้องการของพี่น้องไทยมุสลิม ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยใช้หลักการทางสายกลางเข้าช่วยแก้ปัญหา วินิจฉัยคำร้องทุกข์ของสัปปุรุษประจำมัสยิด รวมถึงส่งเสริมทำนุบำรุงศาสนาอิสลามให้อยู่ในครรลอง
ก็ใช้นะพรบสี่สิบก็กำกับ ดูแลตรงนั้นเพื่อมีอำนาจหน้าที่ คือให้คำปรึกษากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ให้คำปรึกษากับองค์กรต่างๆที่ ได้รับเชิญให้เป็นที่ปรึกษานะของภาคตำรวจส่วนหนึ่งก็ภาคสี่ส่วนหน้าโดยเฉพาะ ของสภาสันติสุขในพื้นที่นี้โดยหน่วยงานความมั่นคงได้รับแต่งตั้งพอก็มีการประชุมประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำศาสนาพุทธมุสลิมก็อยู่ในนั้นด้วย บุคคลเหล่านี้แหละจะมาแก้ปัญหารู้ปัญหาต่างๆเพื่อจะไม่อยากให้ปัญหาต้องบานปลายไป
ปัจจุบันมีมัสยิดทั่วประเทศไทยรวม สี่พันหนึ่งร้อย แห่ง พื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ แห่ง ประกอบด้วยจังหวัดนราธิวาส หกร้อยห้าสิบห้า แห่ง ปัตตานี หกร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่ง และ YALA สี่ร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง ซึ่งอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้กำหนดไว้ว่าให้จังหวัดที่มีราษฎรนับถือศาสนาอิสลาม และมีมัสยิดตามมาตรา สิบสาม ไม่น้อยกว่า สาม มัสยิด คัดเลือกกรรมการอิสลามประจำจังหวัดด้วยกันเป็นประธาน รองประธานกรรมการ เลขานุการ และตำแหน่งอื่นตามความจำเป็น ผลจากความร่วมมือดังกล่าว ทำให้เกิดโครงการที่เป็นรูปธรรมหลายด้าน เช่น โครงการมัสยิดสานใจต้านภัยยาเสพติด โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมัสยิด หรือขับเคลื่อนตาดีกาตักวา ซึ่งเป็นผลผลิตจากมาตรการต่างๆ ที่วางไว้ ทำให้ชาวบ้านรู้ ตระหนัก และเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเอง ในด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง และการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคง ส่งผลต่อเสถียรภาพในพื้นที่อันเนื่องมาจากประชาชน มีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อภาครัฐ
อย่างว่านะครับคือ หมู่บ้านไหนที่มี โรค ระบาด ก็ต้อง ปิดหมู่บ้านเป็นการชั่วคราว แต่ในเรื่องการทำศาสนกิจคือมาละหมาดที่มัสยิดก็ตามที่ทางอนามัยเขา เคยประชาสัมพันธ์มา เวลาละหมาดก็อยู่กันห่างๆ และบางคนก็ คือเซฟตัวเองถ้ารู้สึกว่าเราไม่ค่อยสบายเราก็ควรที่จะละหมาดที่บ้านทำศาสนกิจที่บ้าน
อบรมกันทำความเข้าใจจะอยู่ยังไงระวังคนต่างศาสนาวัยรุ่นก็ให้เข้ากับพวกผู้ใหญ่เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่มาสอนเรื่องการช่างไฟฟ้าเจ้าหน้าที่จกตก็ มาร่วมมือกัน ให้เราได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
คณะกรรมการอิสลามไม่ได้เป็นเพียงผู้นำองค์กรศาสนาในพื้นที่เท่านั้นค่ะ แต่ยังมีบทบาทวางมาตรการและข้อควรปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย รวมถึงการแก้ไขปัญหาในหลากหลายท้องถิ่นด้วยค่ะ เช่น ปัญหาเยาวชน ปัญหายาเสพติด รวมทั้งสานสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ จึงถือได้ว่าเป็นกลไกที่สำคัญในการร่วมสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พบกับรายการอยู่เย็นเป็นสุขณชายแดนใต้ ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาห้านาทีทางททบห้า สวัสดีค่ะ